เอาละฮะกดดันแน่นอนครับแม่ก็ยาน้ำครับ ทำไม่ได้โดนแน่ๆครับตกรอบเลยนะฮะ เอาละครับเปิดเกมมาแล้วครับเอวีนะ ฝั่งบอลออกไปครับพุ่งลงมา สองละ มาที่โจ้ฮะ โจ้ ลูกนี้ถึงอาโนฮะถึงครับ ให้มาเบิร์ดขอมาสวยครับแบงค์ โอ้โห ยังไง โอ้โหใส่ประตูอีกแล้วครับวันนี้ฮะโอ้โหทำได้ดีเลยครับ เวลาก็เดินไปเรื่อยๆครับ อาโน จิ้ม ลูกนี้ด้านหลังครับ บอลอยู่ที่แมนนะฟรีคิกครับ โอ้โหลูกนี้ยิงดีเลยนะแม่บอลพุ่งช้าไปหน่อยฮะ ตั้งใหม่แล้วโจ้ฮะ เปิดมาลูกนี้ บอลมันแรงไปหน่อยฮะ สอง ล็อกกลับมาตั้งใหม่ฮะ โจ้ ยกมาสวยครับ เจ โอ้โห ปล่อยบอลไหลครับ หักเข้ามาแล้วลำบาก ยกมา ถึงด้วยฮะ เก็บไว้ได้ครับ โจ้ ยกมาลูกนี้แอร์บอลมันไซส์ครับเดินทางช้าโอ้โหดูเจ้าแมนดิฮะ เปลี่ยนมาสวยเลยทีเดียวครับ เจ้โอ้โห แม่เจอโอกาสเยอะเหมือนกันนะวันนี้แต่ยังไม่เข้าเป้าฮะ ประตูเปิดเกมมา เอาละฮะ แบงค์ ให้เบิร์ดล็อกหนึ่งทีไม่ผ่านนะแต่ยังบังบอลไว้ได้อยู่ครับ แบงค์ โอ้โหกระชากลุยโอ้โห แม่ทัดบอลนะในทุ่มอยู่ฮะ โจครับ เจ สองลองเลยฮะ เวลาก็เดินไปเรื่อยๆครับ ผ่านไปแล้ว4 นาทีฮะโอ้โห แปด สอง อย่าน้ำฮะ เอาละฮะแบงค์ครับ แบงค์ ให้มาก็ติดเขาโอ้โหวันนี้ ทำได้ดีแล้วแดนกลางนะของทางด้านเอวีฮะโอ้โหเจ้าเจฮะ อาโน โอ้โห แม่ต้องทำตัวอย่างนี้เจ้าเจฮะ ตุ้มเข้ามาโจ้ครับ เอาละแบงค์ตัดเข้ามาโอ้โหจะ1-2กันครับ เอวีครับ ตั้งกันใหม่ครับเอวี ลูกนี้ได้ฟาวครับ จิ้ม เล่นสั้นๆครับกับแมนสองโอ้โห เอาแล้วครับทันไหมครับ เอาละตัดได้ครับ เทให้แบงค์ อาโน โอ้โห ขอโทษกันเลยนะโอ้ ไปขวางขาไว้นะไม่ตั้งใจครับ เอาละฮะจอแจ็คฮะ ตากขึ้นมาใหม่ฮะ จิ้ม อ้าวโอ้โห เจ้าแม่นะ เกี่ยวลูกนี้หายเลยฮะขึ้นนำอีกแล้วอ้าว น้ำห่างฮะ2-0แล้วฮะ เอาแล้วฮะโอ้โห งานชุดเลยฮะยาน้ำระมนฮะ โอ้โห ครองบอลได้มากกว่านะครับแต่ เจาะทางด้านเอวีไม่เข้าครับ เอาอีกแล้วครับ ต้องกลับมาใหม่แล้วครับ เอาแล้วฮะ เจ๊ ให้มาโจ้โอ้โหเจ้าแมนทำได้ดีครับ ทุ่มเร็วมาเลยเบิร์ด ให้กลางมาโน โอ้โหเอวีบีบได้ดีเลยครับแบงค์ครับ ปาดเข้ามาก็ติดอีก โอ้โหมันสุดเจียดแล้วครับ เยี่ยมครับตบมือหน่อยฮะนี่ฮะก็เป็นหลุดฮะ โอ้โห โอ้โหลูกนี้ฟาวล์ครับ โอ้โหวันนี้ครับเอวีครับมาดีเลยฮะ11 นาทีสุดท้ายครับ ได้ฟรีคิกโดยเจ้าแมนด้วยครับโอ้โหอันตรายเลยครับระยะนี้ฮะ แหมลูกนี้เกี่ยวเข้าไปครับ เอาละฮะแมนนะ ยิงโอ้โห เกือบเข้าครับ เปลี่ยนตัวครับอาจารย์ ตามกันใหม่ครับยาน้ำครับ อ้าวยังไงครับเบิร์ด โอ้โหแม่ครับขโมยมาได้ยกมาลูกนี้หลุดแล้วครับโอ้โหเปลี่ยนตัวอาจารย์ เอาละครับเบิร์ด โอ้โหวันนี้เล่นไม่ออกเลยครับแม่เจอมาตกเอาละครับแต่ยังได้อยู่ครับ โอ้โหเรื่องการเป่าไปแล้วใบเหลืองเลยฮะ เอาละฮะ yellow card ครับน้องแมนหมายเลข20ฮะ เวลายังเหลือครับยาน้ำฮะ ชาร์จตัว เปลี่ยนตัวครับ เอาละครับแก้เกมนะครับ ส่งทางด้านเท่าเอกลงไปครับ ท้องปีบแล้วฮะทางด้านยาน้ำฮะ ลูกแรกต้องมาก่อนนะครับเอวีบอกไม่ยอมครับ โอ้โห ยกมา เอาละฮะสอง เบิร์นมาสวยแล้วเอกครับได้บอลครั้งแรก ให้กลางมาไม่รู้แล้วครับ เอาแล้วฮะมาเลย ขึ้นมา แบง เปิดมาลูกนี้ถึงด้วยอาโน โดนบอลแล้วแต่มาด้านหลังครับ มีฟรีคิกแล้วครับเล่นเร็วไม่ได้นะฮะ เอาละ ลูกไปไข่แตกจะมาไหมฮะ อาโน โอ้ย วันนี้ยังข้ามคาน หลายลูกเลยแล้วยาน้ำครับ โอ้โหยาน้ำถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับรอบแบ่งกลุ่มครับ เอวีก็เช่นกันครับ อ้าวเรียบร้อยเลยครับลูกนี้ โอ้โหสับประตูออกมาครับ ลงเสยเข้าไปเลยครับ3-0นะ เปลี่ยนตัวนะ โอ้โห ชนะโดนนำ3-0แล้วแม่ โจ้ฮะ ตามกันใหม่ครับแบงค์ ให้โจ้ โจ้ ไม่ผ่านครับ ขึ้นมาให้เจครับ เจครับ เอาละแบงค์ หาเข้ามาก็ไม่มีใครครับสองฮะ โอ้โห หวาดเสียวเลยฮะ เอาละฮะต้องรีบครับ เวลาเหลือ6 นาทีครับโอ้โห ต้องมาก่อนแล้วลูกนึงนะ ออนเนอร์ฮะ เอาละฮะ แมนอยู่ที่บอลนะ ในเข้ามา โอ้โหเจ้าจีนมาโอ้โหเรียบร้อยนะ4-0นะ โอ้โหไม่มีใครประกบเลยฮะ โอ้โห ตายครับ มากันใหม่ครับ เอวีครับกลางแน่นมากๆครับบอกเลยครับวันนี้เจาะไม่ได้เลยนะ สองฮะ อาโนฮะเอก ให้มาโต้โต้ให้มาแบงค์ เอาละครับโอ้โหแต่ยังช่วยไม่ได้ครับ เจ โอ้โหดูดิฮะ กองหลังตุยมันโอ้โหไม่พลาดเลยครับ จริง เจ โอ้โหนี่ไม่ใช่วันของยาน้ำแล้วครับ มา ชนคานอีกครับ เจ โอ้โหแม่ทำได้ดีครับ เอาละโจ้ โอ้โหพี่เลยฮะ จานเปลี่ยนตัวฮะ จานเปลี่ยนตัว นะครับ อาโน ลองยิงโอ้โหติดผู้สาประตูอีกแล้ว อ้าวแล้วครับ ถึงก่อนด้วยเจาะหนึ่งที โอ้โหสาวประตูช่วยไม่ได้ครับ อย่าเสียเพิ่มฮะ3 นาทีครับ เลยนะลูกนี้ฮะ เอาละโต้ครับ ยังไง โต้ โอ้โหยังไม่ได้ครับ โอ้โห สมัยดูมาเยอะฮะ แม่ ยกมาแบง ยังได้อยู่ครับ อย่างนะครับ ยิงอีกทีโอ้โหก็ไปแฉลบเสียตัวแล้วอาจารย์ เชิญเลยครับเชิญ เอาละ โอ้โหว่าเราลูกนี้ยิงไม่โดนบอลครับ ไหวเหลืองนะอาโนฮะ โอ้โห เอาละ30 วินาทีสุดท้ายครับก่อนทดเวลาครับ เอาละสวนมาแล้วครับโจ้ฮะ ลูกนี้ กรรมการดูอยู่ครับเป็นฟรีคิกครับ ได้นะครับสักหนึ่งลูกครับ ท้ายเกมนะฮะ ช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ ไทยครับ โจ้ครับ สองนาทีโอ้โหวันนี้ไม่ใช่หวานของยาน้ำครับ ทดเวลาบาดเจ็บฮะ2 นาที โดนมาลูกนี้ถึงด้วยครับพักด้วยหัวไหล่ครับ เอาละเอก ให้แบงค์ครับ โอ้โหผู้สาวโตอีกแล้วฮะ มาลูกนี้ระวังกันด้วยครับ
ดูแบงค์เลยดูแบงค์เลยดูแบงค์เลยครับ
ไฟเหลืองเบอร์ 4ครับ ไหวไหมฮะ โอ้โหลูกนี้ลองยิงนะ โอ้โหลูกนี้โยนมาก็แรงครับ โอ้โหบอลมันหมุนนะ เอาละฮะ โยนมา โจ มาลูกนี้ โอ้โห ก็สกัดไว้ได้อีกแล้วไม่มีนะแม่ โอ้โหที่เอวี perfect สุดๆเลยฮะ แล้วก็เรียบร้อยครับ ขอเสียงตบมือทั้งสองทีมนะวันนี้ครับโอ้โหเอวีครับ ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศนะฮะ แม่มาที่เจอกันครับเอวีครับต้องขอขอบคุณทีมยาน้ำระดมพลมากๆครับแม่ ยังมีสนามนึงครับส่งได้ครับแม่ ขอบคุณทั้งสองทีมครับ โอ้โหแจ๋ว